มาก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู สิ่งที่อยู่ข้างในนี้ <laughs> น้องก็คือกบไทยเผือกนะครับผม กบไทยเผือกที่ผมเลี้ยงไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากบไทยเผือกตัวเล็กตัวเล็กๆครั้งก่อนเนี่ย น้องจะตัวใหญ่ขึ้นแค่ไหนนะครับผม น้องกินอาหารเม็ดนะก็เลยอาจจะมีแบบว่า มีกลิ่นมีอะไรบ้าง นี่ อิชอโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตพลิกก่อนนะครับผม <laughs> จ้า เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดอุ้ยอู้กล่องแตกกล่องแตก ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน <laughs> จ๋อ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผมขออนุญาตทำความสะอาดเทน้ำออกก่อน จำเป็น มากๆที่จะต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับสกปรกมากนะเราให้กินอาหารเม็ดนะครับเป็นอาหารเม็ดกบเลย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับคลิปนี้จะมีการให้อาหาร น้องกบด้วย มันกลิ่นแรงกว่าบูฟ็อกหลายเท่าเลย แล้วก็ ต้องทำความสะอาดแบบวันละ2 ครั้งอะ ตื่นเช้ามาแบบนี้ ก็ต้องมาทำความสะอาดให้ละ แบบนี้ง่ายๆเห็นไหม แล้วหลังจากที่ทำความสะอาดให้ เราก็จะให้อาหารเพื่อที่จะให้มันดีต่อสุขภาพกบหลังจากให้อาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดอีก ค่อนข้างเอาเรื่องนะนี่ นี่ เจาะเจาะเจาะโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่โอ้โหเฮ้ย อะไรกัน นี่คือกบ <coughs> ไทยกบประเทศไทยเรานะครับผมแต่ว่า เพียงแค่มีความพิเศษตรงสีสันเท่านั้นเองเอ้ยโอ้โหโคตรเปรี้ยว เนี่ยกบไทยเผือกชัดๆเลย ตอนที่เอามาตอนแรกๆจำได้ป่ะ ตัวเล็กๆนะครับผมเล็กมากเท่านิ้วก้อยเนี่ย ตอนนี้เริ่มโตแล้วนะ ก็เห็นป่ะจะมีคราบนะครับผม คราบ คือกบอาหารกบ จำเป็นต้องขัดออกเพื่อที่จะไม่ให้เกิดแบคทีเรียนะครับไม่เกิดให้น้องกบแบบว่า เป็นสิ่งหมักหมมเนาะ โอเคขออนุญาตปิดน้ำก่อน เดี๋ยวจะปิดน้ำ แล้วก็นี่ อาหาร นี่คืออาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดกบเนาะผมซื้อมาให้ตอนที่มันยังเด็ก ซื้อมา2 กิโลตอนนี้ใกล้หมดละเดี๋ยวอาหารกบชุดนี้หมดก็ จะเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดใหญ่ละ นี่นะครับก็ทำการเทลงไปเลย ประมาณนี้ กบก็กินนะเห็นไหม เขาก็กิน ก็ง่ายง่ายเลี้ยงง่ายเลยแหละแต่ว่าต้องขยันทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> นี่ก็คือกบไทยเผือกเนาะความพิเศษนะครับผมก็คือ ตัวหนึ่งออกเป็นสีทองทองอีกตัวหนึ่งเป็นขาวจั๊วะ อาจจะมีการสะท้อนแสง <laughs> นิดหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าโอ้สวยสวยผมชอบตรงที่มันสวยแล้วถ้าเกิดว่า ในอนาคตต่อไปเนี่ยเราเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเชื่องละ กบ พวกนี้เนาะ ตอนโตจะเชื่องเพราะอะไร มันขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวรู้นะครับผม ขนาดประมาณนี้ กำลังเหมาะนะครับ1ถังต่อ2ตัว เดี๋ยวว่า ในอนาคตนะครับว่าจะหามาเพิ่ม เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อน <laughs> จะหามาเพิ่มแล้วก็เลี้ยงดีๆหน่อย นะอาจจะมีการสะท้อนแสงอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมแค่นี้นะครับผมทีนี้เราปิดไว้ว้า เห็นปะ <laughs> ปิดไว้กลัวมันกระโดดออกคือมันกระโดดได้นะ ถังแบบนี้กระโดดออกได้แล้วก็ไปไวมากไล่จับไม่ทันนะครับผมทำหลุดไปตัวนึงแล้วก็ตาย เพราะว่าเขาหากินเองไม่ได้นะครับเขาหลุดไปก็ เห็นศพนะครับผมอยู่ข้างบ้านนี่เองเนาะอยู่ข้างถนน ตัวที่หลุดไปตอนนั้นไซส์ประมาณเท่า2นิ้วนะครับกระโดดไปเข้าไปในป่าหญ้าแล้วก็หาไม่เจอเลยสุดท้ายเขาก็ออกมาตายข้างถนนก็แห้ง กลายเป็นแห้งไปแล้วนะครับส่วนเจ้าพวกนี้ เลี้ยงไว้เพื่อที่จะดูพฤติกรรมแล้วก็ชอบเป็นความชอบส่วนตัวเดี๋ยวแอบแง้มๆเปิดดู เป็นความชอบส่วนตัว นะครับผมมันสวยมันมีความสวยของมันอยู่แล้ว ผมก็เลยชอบแค่นี้นะครับอาหารเรารอให้มันกินหมดไม่หมดเราเททิ้งห้ามเก็บไว้ นะครับผม โอเค โดนเห็นปะ โอ้ย รอรถผ่าน <laughs> รถเยอะรถเยอะนะของถูกนะรถเยอะช่วงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆเป็นการมาอัปเดตเนาะอัปเดตน้องกบไทยเผือกสำหรับกบไทยของเราก็สวยงามเหมือนกันเลี้ยงได้แล้วก็ เป็นแบบที่สบายหูสบายตานะสวยงามเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแค่มาอัปเดตเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้อัปเดตน้องกบไทยก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ จะมาอัปเดตเรื่อยๆ <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย